กลับมาพบกับรายการจตุรเทw E-spord นะคะก็วันนี้นะคะเราจะมาสอนโกงเกมกันนะคะ ก็วันนี้ค่ะเราจะมาโกงเกม Monster กันนะ ถามว่าโปรแกรมโกงเกมเป็นยังไง นะคะเป็นโปรแกรม Lucky Patcher นะคะเป็นรูปหน้าหน้ายิ้มแบบนี้นะคะหน้ายิ้มนี่หน้ายิ้มนะคะหน้ายิ้มนี่ เห็นอยู่ใช่ไหมนี่หน้ายิ้มนี่ค่ะ นะคะ แล้วก็จะมาสอนโหลดกันเลยอ่า วิธีการโหลดนะคะหนูจะไม่ทิ้งเว็บหรือทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ เพราะว่า ทำไม่เป็น นี่นะคะ ไม่รู้ว่าอ่านออกอ่านไม่ออกนะคะ กดไปที่นี่เลยค่ะ กด กดไปเลย <coughs> โอ้ยไอเว้ย เอ่อ แล้วก็หลังจากนั้นล่ะค่ะ ก็ กดดาวน์โหลด ใช่ไหมวะ โปรแกรมนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ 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 นี่ค่ะ แล้วก็โหลดแล้วแต่ค่ะ เป็นเวอร์ชั่นอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ของหนูเป็นเวอร์ชั่น ห้าเก้าสามหรือแบบไม่รู้เหมือนกัน Android นะคะ เป็น โหลด เกมที่เราจะโกงนะคะ เกม Monster นะคะ Monster Monster โอเค นี่ค่ะ เกมที่เราจะโกงพี่เกม นี่ ก็กดเข้าไปเลยนะคะ เดี๋ยวไปไอแป๊บนึง โอเคกลับมากันต่อนะคะ ก็ อ่ากด เดี๋ยวขอตัดเป็นดาวน์โหลดก่อนนะคะไป หลังหลังจากที่เรารอมันโหลดนะคะเราก็จะมาชี้แจง นิดเดียวนะคะนิดเดียวนะคะนิดเดียวจริงๆนะคะก็เกมที่เราจะโกงได้นะคะเป็นเกม ซอฟต์แวร์นะคะซอฟต์แวร์ เอ่อทีมเอ่อทีม Temple Run Temple Run สองนะคะแล้วก็ Jetpack นะคะก็โกงได้นะ เกม Dream League แล้วก็ F อ่า Dream League เป็นเกมพวกฟุตบอลโกงได้นะคะเอ่อแล้วก็ เอฟ ที เอส สิบห้า ก็โกงได้นะคะเป็นเกมฟุตบอลนะคะก็ โกงได้เหมือนกันนะคะเอ่อไม่แน่ใจว่าโกงไม่ได้เฉพาะเกมออนไลน์หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะก็โอ้โห หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวก็ตัดเลยนะคะ นี่นะคะมา ก็มันจะได้แล้วล่ะนะแต่เมื่อกี้มันโหลดใหม่มาแป๊บเดียวนะคะก็แป๊บเดียวจริงๆนะก็หลังจากที่เราโหลดเสร็จนะคะ เอ่อให้เราเข้ามาเดี๋ยวอย่าพึ่งให้มันโหลดเสร็จก่อนนะคะเกมซอฟต์แวร์โกงได้นะคะเดี๋ยวจะให้เอ้ยตอนนั้นก็ลงคลิปไปแล้วนะคะ บามบาดาบู โอ้โหเมื่อกี้ถามว่าเป็นอะไรนะคะโทรศัพท์ตกนะคะ ก็นะ อ่าสำเร็จแล้วนะคะหลังจากนั้นค่ะให้ออกมานะคะคลิกตรงกลางออกมาเลยนะหลังจากนั้นก็เข้าไปที่ Lucky Patcher นะคะก็เข้าไปเลยแล้วมันก็จะมีการโหลดแบบนี้นะคะ ก็ รอมันนะคะ ก็เข้าไปเลย Monster นะคะ Monster แล้วก็กดนี่ค่ะนี่นะ กดอันที่สามนะคะกดเข้าไป แล้วก็กดนี่ค่ะ กดเลย แล้วก็นี่ค่ะ อาร์ พี เค อะไรเนี่ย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 กดเข้าไป แล้วมันก็จะมีติ๊กสองสองช่องนะคะให้ไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรนะคะก็กดตรงนี้ค่ะนี่นี่นี่ อาร์ อี อะไรเนี่ยแหละแอปแอป the app อะไรนี่แหละค่ะกดเข้าไปเลย ปั๊บแล้วมันก็จะโหลดนะคะสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวมากันนะคะ ขอชี้แจงนิดนึงนะคะก็อาจจะโหลดนานนิดนึงไม่ต้องไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงนะคะ หลังจากนั้นนะคะพอมันโหลดเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะไม่ต้องตกใจนะคะไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะคะให้กดไปที่ go to file อะไรนี่แหละค่ะกดกดไปเลย นี่ค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็กดเข้าไปที่ไฟล์นี่ค่ะกดเข้าไปเลยนะคะกดปั๊บ และก็หลังจากนั้นก็กดนี่ค่ะ นี่ค่ะกดเข้าไปเลยนะอันที่สามนะคะนี่ ห้ามเร็วนะห้ามเร็วบอกตัวเองบอกในใจว่าห้ามเร็ว กดเข้าไปค่ะ ปึ้มปึ้มปึ้มแล้วก็มันก็จะลบเกมทิ้งนะคะลบเกมทิ้งแล้วมันก็จะบอกให้กดติดตั้งใหม่นะคะ ลบนะคะ ก็รอไปเลย แล้วเราก็กดติดตั้งใหม่นะคะ ติดตั้งใหม่ อาจจะได้ยินเสียงอะไรนิดนึงนะคะเพราะว่าแม่ดูวิดีโอนะคะ กดเปิดไปเลยค่ะ กดเปิดเลยมันก็จะมีการ search มีการทำอะไรนะคะเกี่ยวเอ่อเอ่อกับเกมด้วยนะคะก็รอด้วยนะคะก็ คัดเลยดีกว่า โอเคนี่นะคะมันใกล้โหลดเสร็จแล้วนะคะแล้วเอ่อแล้วก็มาดูกันเลยนะคะก็รออีกนิดนึงนะคะกลัวท่านผู้ชมจะงงเอ๊ะทำไมมันมันไม่เป็นอย่างนี้บอกมั่วหรือเปล่านะคะก็มาดูเลยค่ะนี่ค่ะมันก็จะโหลดบางเครื่องก็จะไม่โหลดนะคะบางเครื่องก็จะเข้าเกมมาเลยพอมันโหลดเสร็จก็ปึ๊บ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 ปั๊บปั๊บปั๊บสิวะปั๊บปั๊บปั๊บอาจจะ โอเคปั๊บปึ๊บโอเค มันก็จะพลิกหน้ามา นี่ค่ะ ให้เรารอนะคะ รอชั่วครู่หนึ่งนะคะ ก็พอดีว่าไม่เคยเล่นเกมนี้เลยนะคะบอกเลยว่าไม่เคยจริงๆนะไม่เคยเคยเล่นแต่ เจ็ตพง Jetpack อะไรประมาณนั้นอ่ะ อืม โอเคไป แตะเพื่อเล่น น่าจะหนุกมั้ยเนี่ย <coughs> อ่ะ ไม่ต้องไม่เอ่อ กดเล่นไปเลย เอ่อ ให้มันสอนก่อนเนี่ยก็ ปุ๊บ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 โอ้โห ปุ๊บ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 โอ้ย นี่ค่ะ เฮ้ย ตกใจ เฮ้ย ปุ่ม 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 โอ้ย ปุ่ม โอ้ย เกมนี้บอกเลยนะคะว่าเล่นไม่เป็นจริงใช่ไหม <coughs> อย่าไปเล่นเยอะเนี่ยอย่าไปเล่นมากเนี่ย อ่ะ กดไปเลยแล้วหลังจากนั้น มันก็จะสอนต่อนะ บางเกมก็ไม่สอนนะจริงๆ บอกเลยเดี๋ยวเราข้ามไปก่อนดีกว่านะ ข้ามตอนมันสอนดีกว่าไป โอเค เมื่อกี้ก็ตายไปแล้วนะคะ ยอมตายให้ดินกลบหน้าดีกว่าอยู่อย่างเสียศักดิ์ศรีนะคะ ทุยไอคนละเรื่องนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เพิ่มระดับมันบอกนะ มันบอกมันบอกเออตัดไปตอนที่มาสอนเสร็จแล้วกัน โอเคนะ มากันต่อเลยนะ ก็ ก็กดเข้าไปที่การเพิ่มตังค์เจอตัดค่ะ โอเคก็มาต่อเลยนะคะ กดเข้าไปที่เพิ่มตังค์นะคะ ก็เพิ่มตังค์คงรู้นะคะว่าอยู่ตรงไหนนะคะเฮ้ย กดเข้าไปที่เพิ่มเพชรก่อนนะคะ เพิ่มเพชร โอเค <coughs> หลังจากนั้นค่ะ แล้วแต่เลยเนี่ยว่าคุณจะเอากี่เพชรอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ขอเจ็ดร้อยสี่สิบละกัน ก็กดเข้าไปนะคะ มันก็จะมีขึ้นแบบนี้นะคะ ให้เรากด yes เลยนะคะ ไม่ต้องไปกดอะไรนะคะ กด yes เลย yes no โอเคก็กดไป ก็จะ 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 จะเสร็จสมบูรณ์นะคะ ก็ตกลงไปเลยนะคะ <coughs> และหลังจากนั้นค่ะ ซื้อไปเรื่อยๆค่ะ ซื้อไปนะคะ เดี๋ยวขอซื้อก่อนนะคะ นี่นะคะโกงเรียบร้อยนะคะโกงได้ทุกอันนะคะ โกงได้หมดนะคะ ไม่อั้นเลยนะคะ ก็นี่ค่ะเอ่อสามารถเล่นได้นะคะ ซื้อของได้นะคะ เดี๋ยวซื้อให้ดูเลยนะคะ ก็ไม่ได้มาเล่นมา ไม่ได้ <coughs> เล่นมาแน่นอนนะคะ ก็ร้านเป็นว่าเล่นเป็นครั้งแรกนะคะ ก็กดยังไงวะเนี่ย ซื้อของซื้อปืนยังไงอะ มันสอนอยู่ความจำสั้นน่ะเอออะไรวะ เออ นี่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  ถามว่าทำไมกระพริบ ก็ นิดหน่อยนี่ไง ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวไปมา นี่ค่ะ ซื้อได้นะคะก็ซื้อไปเลย ก็สังเกตดูว่าเงินลดแท้ๆเลยนะคะ <coughs> ถ้าเงินลดสามารถโกงใหม่ได้นะคะ ก็โกงได้เกือบทุกเกมนะคะ ก็ลองลองโกงกันดูนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ